ผลิและเพยพืชพันธุ์ทั่วไป บรรดาดอกไม้ต่างบานชูช่อลอลมสวยมากมายให้ได้เห็น แสงตะวันจะส่องสู่ใบหญ้าบนดิน หยาดฝนหลั่งรินใสเย็น
สวัสดีค่ะเด็กๆ วันนี้มาเจอกับคุณครูสุภาตรีชูศรีและ
สวัสดีค่ะเด็กๆ มาเจอกับคุณครูอรพันธ์ อินทรมณีนะคะ วันนี้คุณครูจะพาเด็กๆ มาเรียนรู้ หน่วยบุคคลที่ควรรู้จัก เรื่องอาชีพต่างๆ คุณครูมีปริศนาคำทาย มาฝากเด็กๆ ให้เด็กๆ ไปติดตามพร้อมกันเลยจ้า
ปริศนาคำทาย ฉันคือใคร ตัวฉันคือใคร คอยรับใช้ชาติ สู้ทนลำบาก เพื่อชาติของเรา ตัวฉันคือใคร คือใครนะเด็กๆ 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 คำตอบคือ ทหาร ปริศนาคำทาย ฉันคือใคร ฉันตรวจคนไข้เป็นโรคอะไร ตรวจได้ชำนาญ หายป่วยทันการ ตัวฉันคือใคร คือใครนะเด็กๆ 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 คำตอบคือ หมอ ปริศนาคำทาย ฉันคือใคร หนูเอ๋ยหนูจ๋า หนูมาโรงเรียน ฉันคอยหมั่นเพียร สอนหนูเด็กดี ตัวฉันคือใคร คือใครนะเด็กๆ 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 คำตอบคือ ครู
หลังจากที่ได้ดูปริศนาคำทายไปแล้ว เด็กๆก็ได้รู้จักเกี่ยวกับอาชีพกันไปบ้างแล้วนะคะ คุณครูอรพันธ์ก็ยังมีตัวอย่างอาชีพบางส่วนมาฝากเด็กๆอีกด้วยนะคะ อาชีพต่างๆที่คุณครูได้นำมาให้เด็กๆดูนี้เป็นแค่บางส่วนเท่านั้นนะคะ เดี๋ยวเราไปดูกันว่ามีอาชีพอะไรบ้าง 1ครู 2 ตำรวจ 3 หมอ 4 พยาบาล 5 ชาวนา และ 6 ทหารค่ะเด็กๆ อาชีพเหล่านี้เป็นอาชีพที่เด็กๆอาจจะเคยรู้จักมาบ้างแล้วนะคะ และเป็นบางส่วนเท่านั้นยังมีอาชีพอีกเยอะแยะมากมายเลยนะคะ ที่ผู้ปกครองหรือว่าญาติๆของเด็กๆเนี่ยได้ประกอบอาชีพกัน เดี๋ยวให้เด็กๆไปเรียนรู้กับคุณครูสุภาตรีต่อเลยจ้า
เมื่อเด็กๆเห็นภาพนี้คิดถึงอาชีพอะไรคะทายสิคะอาชีพอะไรเอ่ย ครูถูกต้องค่ะ อ้าวต่อไปนะคะเมื่อเห็นภาพนี้เด็กๆคิดถึงอาชีพอะไรคะอ้าวเด็กๆทายเลยค่ะอาชีพอะไรคะ ตำรวจถูกต้องค่ะ ภาพนี้มีเครื่องหมายบวกสีแดงมีพยาบาลใส่ชุดสีขาวและมีผู้ชายใส่เสื้อกาวสีขาวถือเข็มฉีดยาสีแดง ทายสิคะอาชีพอะไรเอ่ย หมอค่ะถูกต้องค่ะ ภาพต่อไปนะคะปลูกข้าวให้เด็กๆได้รับประทานทายสิคะอาชีพอะไรเอ่ย ชาวนาค่ะถูกต้องค่ะ ต่อไปนะคะ ภาพนี้มีรถถัง เฮลิคอปเตอร์ มีผู้ชายใส่ชุดสีเขียว ทายสิคะ อาชีพอะไรเอ่ย ทหารค่ะ ถูกต้องค่ะ เก่งมากๆเลยค่ะ แล้ววันนี้คุณครูก็มีเพลงอาชีพต่างๆ มาฝากเด็กๆด้วยนะคะ ให้เด็กๆร้องตามไปด้วยนะคะ เพื่อความสนุกสนานเชิญรับฟังเลยค่ะ
คุณหมอรักษาผู้ป่วย ตำรวจช่วยปราบปรามผู้ร้าย ชาวนาปลูกข้าวมากมาย ทหารทั้งหลายปกป้องบ้านเมือง คุณหมอรักษาผู้ป่วย ตำรวจช่วยปราบปรามผู้ร้าย ชาวนาปลูกข้าวมากมาย ทหารทั้งหลายปกป้องบ้านเมือง
นะคะ เด็กๆฟังเพลงจบไปแล้วเป็นไงกันบ้างคะ สนุกไหมคะเด็กๆนะคะ แล้ววันนี้นะคะเด็กๆก็ได้เรียนรู้เกี่ยวกับอาชีพต่างๆมากมายเลยนะคะ แล้วคุณครูก็ขอฝากเด็กๆอย่างหนึ่งนะคะ อย่าลืมฝึกดูหนังสือด้วยนะคะเด็กๆ
และอย่าลืมดูแลสุขภาพตัวเองด้วยนะคะ ถ้าเด็กๆต้องการออกจากบ้านหรือว่าจำเป็นที่จะออกจากบ้าน ก็อย่าลืมสวมหน้ากากอนามัยและหมั่นล้างมือบ่อยๆนะคะเด็กๆ แล้วเจอกันคลิปหน้านะคะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ